สื่อเกาหลีวิเคราะห์ JYP จะเสียอะไรบ้างหากแบมแบมไม่ขอต่อสัญญา จากข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดหนุ่มจินยองก็ได้พูดคุยและตกลงที่จะเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วกับทางต้นสังกัดนักแสดง BH Entertainment ส่วนหนุ่มยุกยอมก็เตรียมที่จะเจรจาเซ็นสัญญากับทาง AOMG ค่ายเพลงของหนุ่มเจปาร์ค หนุ่มยองแจได้รับการติดต่อจาก Spring Artist ต้นสังกัดนักแสดงและศิลปินชื่อดัง อาทิ ซงคังโฮ เรน ฮานิ EXID ด้านหนุ่ม JB ในตอนนี้มีสังกัดเพลงฮิปฮอปหลายรายติดต่อเข้ามา ซึ่งเจ้าตัวกำลังพิจารณาค่ายที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมเดี่ยวของตนมากที่สุด ส่วนหนุ่มแจ็คสันเดินหน้าทำกิจกรรมเดี่ยวอย่างเต็มที่กับสังกัดของเจ้าตัวอย่างทีมหวัง และยังคงทำกิจกรรมต่อในเกาหลีผ่านทางสังกัดอื่น ด้านหนุ่มแบมแบมลุยเดี่ยวทำกิจกรรมทั้งในไทยและเกาหลี ซึ่งการทำงานในเกาหลีในตอนนี้กำลังพูดคุยเรื่องเซ็นสัญญากับทาง Market Entertainment สังกัดของศิลปินรุ่นพี่อย่างซอนมี ทางด้านพี่ใหญ่อย่างหนุ่มมาร์คเตรียมกลับบ้านเกิดในลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้เวลาอย่างเต็มที่กับครอบครัว รวมถึงมีแผนจะเปิดช่อง YouTube และทำงานเพลงเดี่ยวในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลจากคนสนิทของหนุ่มๆ GOT7 ว่าทั้ง 7 หนุ่มนั้นให้ความสำคัญกับ GOT7 เป็นอย่างมาก แม้พวกเขาจะแยกย้ายกันไป แต่จะต้องได้กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน สำหรับสมาชิกคนไทยอย่างแบมแบม สื่อเกาหลีใต้ได้วิเคราะห์ถึงผลกระทบที่ทางค่ายอย่าง JYP Entertainment จะต้องเจอเอาไว้ว่าแบมแบมเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ขายดีทั้งงานในประเทศเกาหลีและงานที่ต่างประเทศ แถมยังมีงานพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์ดัง และยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อจับตามอง นอกจากนี้ประธานาธิบดีประเทศเกาหลีใต้ยังเคยชื่นชมแบมแบมว่ามีส่วนช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมของเกาหลีใต้ เช่นเดียวกับนิคคุณและลิซ่า และหากไม่มีแบมแบม สื่อเกาหลีมองว่าทางค่ายเพลงอาจจะต้องเสียตลาดเคป๊อปในประเทศไทยไปเลย เพราะถือว่าเป็นประเทศที่กำลังซื้อสูงติดอันดับเลยทีเดียว